สุดยอดเมนูกับแกล้ม วันนี้เสนอตอน ผัดแหนมใส่ไข่ เครื่องปรุงวัตถุดิบก็ตามภาพนั่นแหละครับ มีหยังแหน่บุ ผมก็จำบ่ได้คือกันแหละ โอ้ย เปลือกไข่เหี่ยใส่กระทะ <laughs>